นี่คือไก่ซีอิ๊วในรสชาติจีนๆแบบไทยๆนะครับ เสิร์ฟมาในรูปแบบเมนูจานพาสต้าในเนื้อสัมผัสเส้นแบบอาเดนเต้ เมนูนี้ใช้เวลาโดยรวมไม่ถึง ยี่สิบ นาที ไม่ลองไม่ได้แล้วครับ Agnesi สปาเกตตี้เบอร์สามนะครับ เปรียบเหมือนเส้นอเนกประสงค์ครับ ทำอาหารได้ทุกรูปแบบทุกซอสจริงๆ วันนี้เราจะต้มให้ได้เนื้อสัมผัสแบบอาเดนเต้นะครับ เป็นเนื้อสัมผัสแบบที่คนอิตาเลียนเขาทานกัน ใช้เวลาตั้งแต่น้ำเดือด แปด นาที อย่าลืมใส่เกลือนะครับ จะเห็นว่าน้ำปรุงไก่ซีอิ๊วนะครับ เราใช้มาเป็นน้ำในการผัดสปาเกตตี้นะครับ ใช้เวลาโดยรวมประมาณแค่ ยี่สิบ นาที อร่อยง่ายขนาดนี้ไม่ทำไม่ได้แล้ว สปาเกตตี้ไก่ซีอิ๊วครับ